ยังเลยครับผม ร้านอาหารปลอมครับ ร้านปิดแล้วพี่ เก็บร้านกันด้วยนะครับ ขอบใจมากเลย มีความสุขนะครับผมแบตเหลือ 17% นะฮะอย่างน้อยได้คุยกับเพื่อนนะครับHi อ้าวซาร่ากูไปไหนแล้วเนี่ยHi ซาร่า พีเตอร์ทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน
เป็นไง
ผมชื่ออาเธอร์ครับ
ผมชื่ออาเธอร์ขอให้ทุกคนมีความสุขเร็ว
ขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงครับ
โตไปเป็นเด็กดีป่ะเนี่ย
เป็นนะ
รีบกลับไปนอน
อืมใช่
<laughs> แม่ง่วงไหม
ยังไม่ง่วง
สัมภาษณ์หน่อยดีกว่านะครับผม คุณวราพรครับ
ครับ
ทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
นั่งคุยเลยด้วย เอาเก้หน่อยตัวหนึ่งได้ไหม โอเคมา อันนี้เป็น คุณแม่ผมเองนะครับ
นี่คือ เอ้ยลูกต้อมสินะ
น่ารัก
เออ ลูกต้อม
ไม่รู้มีเพื่อนๆรุ่นคุณแม่บ้างเปล่ามี
น่าจะมีอยู่นะมีอยู่
ก็ดีใจมากนะครับเขาบอกว่าจี๊ดสบู่เถื่อน เป็นไงครับช่วงนี้ธุรกิจสบู่เถื่อน
ดีมากเลยกำลังจะเปิดห้องทำสบู่เถื่อนอยู่นะ
<laughs>
กวนทุกวันกวนทุกวัน
แม่ชอบทำอะไรบ้างแล้วก็ฟังหน่อยให้เพื่อนๆฟังหน่อยเผื่อเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นแม่หลายคนนะครับผม
อ๋อชอบทำหลายอย่างนะหนึ่งทำสบู่ทำครีมสำหรับผิวหน้า แล้วก็ผม แล้วก็ทำกับข้าว แล้วก็ทำอะไรนะแมว
ไม่เหนื่อยนะทำเยอะขนาดเนี้ย
ทุกวัน ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าถ้า6 โมงไม่ตื่น
ตื่น7 โมง
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
คือแมวจะมีลูกแมวสองตัวที่แม่เขามาคลอดลูกไว้ให้อ่ะ
<laughs>
พอ6 โมงปั๊บไม่ตื่นเนี่ยเขาจะแบบมุดไอ้ช่องเล็กๆอ่ะที่หมามันชอบขุดเอาไว้แบบเดินเข้าออกอ่ะก็จะมาปลุก ช่วยกันปลุกใหญ่เลยร้องแง้ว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 
แป๊บ แม่ ไปเรื่องแมวได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไปเรื่องแมวเลยนะครับ มีเรื่องหมาด้วยไหม
หมามี หมาชื่อเปอร์
ไอเปอร์นิสัยเป็นยังไง
มีเปอร์ใช่ไหมเปอร์ขี้อิจฉา เห็นแบบ เลี้ยงแมวไม่ได้แหละ จะแบบว่าทำท่าขี้อิจฉามาก แล้วตอนเนี้ย คิดถึงมากอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวไหน
กระรอก
สเวลสัน
สเวล
สเวลสัน
สเวลไปมีครอบครัวแล้ว
ครับผมก็เป็นกระรอกที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เขาเกิดเลยนะ
ใช่ตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อย
เราไปเรื่องกระรอกได้ไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
แมวหมา
แต่ตอนนี้นะเห็นลูกสเวลมาเดินละมาเดินทุกวันเลย
แม่เราไปถึงลูกสเวลหรือสันได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิเนี่ย
ก็ว่าแล้วรู้แล้วว่าได้จากใครมาเรื่องแบบพูดไม่จบอ่ะอาเธอร์ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
หายใจฮะ แล้วก็กระพริบตา
กระพริบตาหายใจ
ก็หัวใจเต้น
ยินดีด้วยมีงานอดิเรกอะไรบ้างบอกเข้าไปพูดเสียงดังๆด้วยกล้องอยู่ไกล
อดิเรกคืออะไร
งานอดิเรกภาษาอังกฤษเลย
hobby
hobby
ยังไม่รู้จัก
เหมือน
นั่นแน่ก็ชอบพวก hobby พวกเล่นเครื่องบินบังคับชอบเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับชอบทำนู่นทำนี่พี่เตอร์ชอบอะไรบ้าง
อ๋อแบบชอบทำอะไรเงี้ยหรอ อ่ะถ้าชอบเล่นเกม
แค่นี้
แล้วก็ออกไปเล่นกับเพื่อน
เอาพูดบอกกันทำไมเนี่ย
จะคุยว่า
มีคนบอกคิดถึงคุณแม่ด้วยแม่สายตายาวมองเห็นไหมเนี่ย
เห็นคิดถึงนะคะ
คิดถึงใคร
คิดถึงทุกๆคน พูดถึงลูกต้อม
คนน่ารักมากๆเลยนะครับ
น่ารักน่ารักทุกคนเลย
ครอบครัวน่ารักมากขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ขอบคุณนะคะ
เพื่อนๆก็น่ารักเหมือนกันดีใจนะที่ได้เจอเพื่อนๆมากขึ้นแม่ก็ได้มี
ได้มีลูกด้อมได้มีเขาเรียกว่าถ้าเป็นแบบมีแฟนคลับเนาะอายุเยอะแล้วยังมีแฟนคลับได้อีกนะ
ใครกดขอเข้ามาเนี่ยยอนเทพเจ้ายอน15%เรื่องลูกสะใภ้ค่ะแม่
ลูกสะใภ้เหรอมองอยู่นะว่าแล้วแต่อนาคต
แล้วแต่อนาคต
แล้วแต่อนาคต
อะไรก็จะเกิดก็ให้มันเกิด
จริง
เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมใครขอมาวะเนี่ยเธออ่านชื่อฟังหน่อยดิ
โอมโอม
โอมเพียง
โอมเพียงโอมเพียง
คุณแม่สวยอันนี้ก็โกหกแม่
อ๋อตอนสาวๆเนี่ยชาลีเทียบไม่ติดแหละ
อาจจะไปเทียบได้ไงผมเป็นผู้ชาย <laughs> สาวๆแม่เป็นวัยรุ่นนะครับผมซึ่งไม่แปลกอยู่แล้วนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขแม่ให้พรเพื่อนๆหน่อยแบบว่าให้ขอแปลว่าให้ทุกคนมีความสุขหน่อย
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะไม่ทุกข์ต้องมีความสุขสินะยิ้มยิ้มเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูแม่จิ๊บทำสบู่เถื่อนกันเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะทำสบู่เถื่อนแบบแต่แบบไลท์เนี่ยแล้วก็บอกว่าวิธีนี้แล้วก็บอกว่าวิธีนี้วิธี นี้วิธีนี้วิธีนี้
อืม
ทำแบบนี้แบบนี้
อืม
อืม
เฮ้ย แม่เล่นกีตาร์เป็นด้วยนะครับผมก็มารู้ตอนโตเนี่ยนะครับ
เป็นนะ จริงๆ
คุณแม่เล่นกีตาร์เป็น
ตอนวัยรุ่นน่ะแม่ชอบเล่นกีตาร์
อืม
แล้วจริงๆแม่ร้องเพลงเก่งมาก
อืมแต่อย่าเลย
เออนั่นน่ะสิเพราะว่า
อืม
อายุเยอะแล้วบางทีร้องมันก็ไม่น่าดูอะเนาะ
อืม
สู้ไปทำกับข้าวดีกว่า
แม่อายุเยอะก็น่าดูถ้าแบบว่าอะไรนะน่ารักน่ารักพูดเก่งแล้วก็
อืม
เออ เด็กที่ไหนพูดอะไรวะเออ ร้องเลย
อืม
สักเพลงครับแม่เดี๋ยวเราให้แม่ไปฝึกก่อน ถ้าแม่ร้องทีนี่
อืม
ย้อนไปกี่ปีเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนปีนี้60ใช่ไหม ก็ต้องย้อนไปเกือบ
40 ปีอ่ะ
40ปีนั่นแหละ
อืม
สมัยก่อนเหรอชูวับชูวับ
โอ้พอเลยแม่ โอเคพอก่อน
ออกแล้ว
14%สุดท้ายก็คุยกับเพื่อนเล่นเขาบอกว่าสาวรอ
อืม ฮะ สาวรอ
สาวชื่อรอ
สาวรอ อย่าแกล้งแม่
อืม
คุณแม่โชว์กีตาร์หน่อยเดี๋ยวไว้ให้แม่ฝึกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นกัน
ได้เลยได้เลย
กามินรอสวัสดีคุณแม่เหรอ มา interpreter come on you อ่ะมานี่เลย
อ๋อโอเค
เออ ข้ามมาเลย
โอ
ข้าม
เดิน้อ้อมก็ได้
อืม
Interpreter for me.
อะไรนะ
Interpreter.